หลวงปู่ขาว อนาลโย เรื่อง การวิปัสสนา หลวงปู่ขาว อนาลโย เป็นพระอริยเจ้าผู้มีเมตตาและปฏิปทางดงาม ท่านได้ให้คำสอนเกี่ยวกับการวิปัสสนาไว้อย่างลึกซึ้ง เรียบง่าย และตรงไปตรงมา ด้วยภาษาที่คนธรรมดาก็เข้าใจได้ ท่านเน้นให้ผู้ปฏิบัติเห็นความจริงของสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริง ท่านกล่าวว่าวิปัสสนาก็คือการเห็นตามความเป็นจริง เห็นไตรลักษณ์ของสังขารว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดา เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ และเห็นความไม่มีตัวตนของสิ่งนั้นๆ การเห็นเช่นนี้มิใช่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่เป็นการเห็นด้วยปัญญาที่เกิดจากจิตที่สงบตั้งมั่น และรู้เท่าทันกิเลสของตนเอง ท่านสอนว่าการภาวนาไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าหมั่นดู หมั่นรู้ หมั่นพิจารณา ไม่ปล่อยให้จิตไหลไปตามอารมณ์ ก็จะเห็นได้ว่าธรรมทั้งหลายไม่มีอะไรที่เราจะยึดมั่นถือมั่นได้เลย การเจริญวิปัสสนาจึงไม่จำเป็นต้องรอให้มีป่าเขาหรือสถานที่สงัดเท่านั้น หากแต่สามารถพิจารณาได้แม้ในชีวิตประจำวัน หลวงปู่ขาวยังได้เน้นว่าจิตที่ฝึกดีแล้วจะมีปัญญาคอยเฝ้ารู้ เฝ้าดู ไม่หลงตามความอยาก ไม่หลงในสุข ทุกข์ ความสงบจากการภาวนา จะค่อยๆเปิดทางให้ปัญญาเห็นไตรลักษณ์ได้เอง การฝึกวิปัสสนาจึงเป็นการฝึกให้รู้ทันสภาวะที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ หรือความรู้สึก ท่านเตือนว่า อย่ามุ่งหาผลเร็ว หรือหวังอภิญญาปาฏิหาริย์ เพราะวิปัสสนาคือการละกิเลส มิใช่การสะสมความรู้หรือประสบการณ์แปลกประหลาด ให้พากันดูจิตของตน ดูความยึดถือของตน ถ้ารู้ทันมันก็คลาย ถ้าคลายมันก็เบา ถ้าเบามันก็เป็นสุข จิตก็เป็นอิสระ นั่นแหละทางออกจากทุกข์ ด้วยคำสอนอันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนี้ หลวงปู่ขาวจึงได้แสดงให้เห็นว่าการวิปัสสนาไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ ถ้าตั้งใจจริง และมีความเพียรมั่นคงในการรู้เท่าทันจิตใจของตนเองอย่างสม่ำเสมอ